เปิดรายการวันนี้ด้วยสาระหรือจะเอาฮาดี เอาฮาไหมเอาฮาไหม
จัดมาเลย จัดมาเลยจะฮาจะสาระหรือมันสาระและฮาบวกกัน
เอาฮาไหม
<laughs> สาระหรือเปล่า
เปิดรายการด้วยข่าวเอาฮาก่อนก็แล้วกัน
อืม
เอาไหมครับพ่อแม่พี่น้องเอาไหมครับ รัฐมนตรีเต้
เต้ พระราม 7
เอาไหมครับเต้พระราม
อืม
7จะได้เป็นรัฐมนตรีเอาไหมครับ
อืม
เอาไหมครับรัฐมนตรี ที่ชื่อเต้ พระราม 7เอาไหมฮะ
มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะคะ
เอาไหมฮะ
อืมเราไม่ได้เลือกเราไม่ได้มีสิทธิ์เลือกว่าใครจะเอารัฐมนตรีคนไหนค่ะท่านนายกค่ะ
รอนะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีข่าวฮาอยู่หนึ่งข่าว
อืม
อยู่ๆคอหอยกับลูกกระเดือกของพี่เต้ พระราม 7ก็คือคุณพิเชษฐ์ สถิรชวาล
ค่ะ
ผมก็แปลกใจจริงๆพญามังกรทางการเมืองผู้เฒ่าทางการเมืองอย่างพิเชษฐ์
อืม
สถิรชวาลวันนี้สังคมได้เห็นภาพเดินตาม
พี่เต้
พี่เต้
มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ชั่วโมงเนี้ย
ได้อะไรจากพี่เต้
มันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่สมัยนี้ยุคนี้
ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันผู้เฒ่าการเมืองอย่าง
อืม
พิเชษฐ์ สถิรชวาลวันนี้ ทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์และเป็นขาเชียร์เต้ พระราม 7
นี่อดีตรัฐมนตรีนะคะ
ใช่
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
ใช่ ใช่
อืม
ก็ยังงงๆอยู่นะ
ไม่ธรรมดา
ก็ยังงงๆอยู่เนี่ยอยู่ๆผู้เฒ่าทางการเมืองพิเชษฐ์ สถิรชวาลก็ออกมา เฉลี่ยเต้ พระราม 7ออกมาปล่อยข่าว ต้องใช้คำว่าปล่อยข่าวออกมาปล่อยข่าวว่า
อืม
มีพรรคเล็กๆ7ใน11พรรคแท็กทีมกันแตะมือกันจะยื่นคำขอคำขาดไปที่ทำเนียบ
อืม
ครม.ตู่ 2/2ต้องมี
ขอเก้าอี้ขอเก้าอี้
รัฐมนตรีเต้ พระราม 7อยู่ด้วย
ใช่ค่ะขอเก้าอี้ให้เต้พรรคเล็กเขาจะขอเก้าอี้บ้างจากเดิมบอกเข้ามาร่วมไม่หวังตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีเลยตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วปีกว่าผ่านไป
กล้วยไม่เอา
<laughs> ขอเก้าอี้รัฐมนตรีแทน
กล้วยไม่เอา
อืม
กล้วยไม่เอาจะเอารัฐมนตรี
อืม ชั่วโมงนี้ขอเก้าอี้รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยก็เอานะไม่ต้องว่าการ
กล้วยไม่เอาใช่ไหม
ก็ต้องไปถามพี่เต้เขาว่าอืม
ขณะที่พิเชษฐ์ สถิรชวาลผู้เฒ่าทางการเมือง อยู่ๆก็เดินตามเด็ก ออกมาบอกว่า7ใน11พรรคเล็กแท็กทีมกันขอตำแหน่งให้กับพี่เต้ หมอระวีก็1ใน11พรรคเล็กก็ออกมาสวนทันควัน
อืม
นับไปนับมาไม่ถึง4กระมัง
อืม
แต่ล่าสุดสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์เสียติ่ง
อืม
ผู้ประสานงาน11พรรคเล็ก
ค่ะ
ออกมาให้ข่าวไปอีกทาง
ค่ะ
ถามกันละในกลุ่ม11พรรคเล็กไม่มีใครเอาด้วยกับพี่เต้
อืม
เลยสักพักหนึ่ง
ไม่ได้มีการต่อรองขอเก้าอี้รัฐมนตรีพี่เต้มาจากไหนคะเนี่ย คุณพิเชษมาจากไหนคะเนี่ยไปคุยกับ11พรรคเล็กพรรคไหนคะ 11 พรรคเล็กพรรคไหนคะ
ประธานโทษ ไอ้ข่าวที่ผลิตออกมาแล้วก็โยนให้สื่อเล่นน่ะ
อืม
ก็ไม่ได้หวังว่าจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีจริงๆหรอก
แต่ได้เป็นข่าว
โอ๊ยได้เป็นข่าวมันไม่อิ่มไม่ใช่ ได้เป็นข่าวนี่ไม่มีประโยชน์
เป็นข่าวแล้วผลต่อไปคืออะไรล่ะมันบอกเงียบๆมันไม่ได้เป็นผลมันต้องบอกให้เป็นข่าว
วิ่งออกมาท้าตีท้าต่อยใครต่อใครเหมือนเจ๊เอ๋เหมือนพี่ศิระนี่มันก็เป็นข่าวได้
อืม
ถูกไหม
อืม
แต่รายการนี้ ผมว่า คงมีอะไรที่มากกว่าข่าวกระมัง
เดี๋ยวก็เงียบเดี๋ยวก็จบ
ก็ผลิตข่าวสร้างราคาหรือเปล่า
อืม
ประมาณนั้นช่างมันเถอะผมถือว่าเป็นข่าวเอาฮาก็แล้วกันนะจบ
อืม ไม่สาระนะไม่ใช่สาระที่จะปรับกันนะ
<laughs>